ได้สาวอูเขกาปูอันนั้นเค้กเขาจะเกบายมาใหม่บเป็นใก้กันนั่นแหละมันเข้าวอันนี้จะเเาเาเค้กไวเขาเอเขาบายเค้กพะพีคเนพพีคเนเอ็ดสัตวจักมันได้เอาเขามาแล้วก็เอาเค้กเขนมาไปร่วมชมที่แต่เลื้องวัานอู่มัะโป๊กัวนานที่ประชันอันนี้ดีัเลย เขาพังคือบุเห็นคือโตมั้งบอกไปสั่งกับเซอร์หาวมันขืนมาเห็นคื่นมาพีกันนี่มาถือก็กับพีเกอร์จับประจันต์ถือยู่แต่บักล้องเพคนไปหัวคว้านดูดลากเขาเนาะบุเ็นส่วนเขาบอกไนสั่งอันเดนแล้วก็จาบขึ้น เมืนพวกเนี้ยคนดูหน้าหน้าคุณไซเพิหน้าพิ่นาเิ่นกระบางเนกเจิงคนหน้ามันแบบโมฮาว่าสื่อสื่อบุห็นมึงมึงไม่น่ามน้งมอเขาพิเศเนี่ยมสามเหรอเห็นแต่คาับคุเกิดยังวะถ้าเราตะเหลืองสวัดิโหยังเอาหัวถังใส่ โมเห็งหาพระจันทร์โมเห็นเมื่อเป็นครูเกิดมาพระพิคเนตไม่ถูกกับพระจันทร์่าจะได้กับ,บโมเห็นมัน้งคือตรงบอกคนคููเกิดนาโมเห็นไม่ทีได้เพื่อนจันทร์มาได้อ้าวอยากจัก

บ่ยอยากซกไป็ปคุณบ้าเนาะอันนั้นผู้ดีโดสะพานกจ็บอันนั้นกำลังออกแต่สถานีน,ะนะนัเนาะหนักอยูเนาะเมนบอหนักเมนอหนะนันนะหก๋อจะต้องข่ะดืมลอตั้งงแจ๊ก

สืบใกล้ดิสืบเกดี่ใกลสืบใกลโอเคมาออม่อยดี่รีดลั่อนมัเ่นเมื่อ

น้ั่งหัวทันสมัยยังอยู่ขอเครย่องโทรศัพท์เฮ็มาเอาเงูนี่นำบาทันจะเสื่แล้วเนาะลายแล้วปูห้างมีนมีหอเก่าหักจะาประเท็ดุจไม่ห้เลอเลย โล,ลตีอินเดียมีนก็เป็นเครืบบอ่อ่เมียลาบุจัดใส่นี่ะในส่วะกับแบบนี่อไคุยกันม่หูเดือดหรอคับอินเดียมันบบาไปไม่หูเดือดตัวเป็นมันมเ็นแกไปขาย เขาใหก็มาเป็นแต่ห้าเขาไ้นไ้เวลาเขาทำนั่นเปเอาโอ้ยซีอาไใส่ลาาบใส่่ใส่ไข่วน่นเได้เไมันำหมดเย่ได้เนาะมูหันมันจะเป็นคือคงมันอยู่้ว มูมมเคียเนาะเสตตามออกกุ้งช่ยเไปไดยวลำโพงไปมันหวานแน่นอนนะบัวมีใช้กับมีเบิร์ตนงเดียงไปที่ไหนกับเรเดียวเจขายไปยังไงไปทุ่งกูนี่กับเบียร์แกขายโดนิน

น้อไปนะก็ได้แนได้ก็ได้คือทีเนี้ยเอาปนัมบกตุนไกลตถืได้เต็นที่เ่าอันนี้ข้าวีิ๊วนมอีหนะเราบอกใส่เียหนบริโภคากนะอ๋อแล้ต้มเชน ไก่เขาตอยับ้าผสิไปตาวอืมยับมาิเจ็ดร้อยหกสเทดๆนะฮะันตันของตู้คะดินแมงมตัวนีือดลูกงานนามได้จะเป็นลุกอกเกีนดี ปกติว่ามับมีงานบ่ายก็แบบจุ๊บฮะนี่ไปเ้านุดเป้าเกิดไปเกิดเดือนหอนบ้านนะเกิดยอเป่าก็แล้วั วันเกิดจอมปลอมในเพจนี้นี่เลยว่าวันเกิดจอมปลอมจ้าก็จะแม่งเกิดเยกินนะจ้ากับจะเกิดน้ทิ้งทลายสามจอมเหนียบหายด้วยจ้าแต่บาเรียนนะฮะแต่บาจ้าวันที่ ไม่วัดไ้องวัดก็มีไม่บนไหนเนาะโอ้ไอ้น้อยก็สิส่อวัดไรถึงวัดเนี่ยไรก็ที่นี่เนั้มันใสตลอดที่วิ่เนี่วิ่งที่เร่าเ็กุศลใหญ่ใหญ่วันนี้ฮะกกิ๊กขาวอิ่มในเนาะฮวกับสีคอเก็บถวยเก็บจานไปมีอันเนาะสามสาวดาใส่ฮะกัสิคอระไปก่อนด้วยสบายดีบายบาย